พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ ได้เสด็จดำเนินในนามของคนไทยในนามประมุขของไทยเนี่ยไปร่วมพิธีราชาภิเษก นะถือว่าเป็นเกียรตินะซึ่ง สำนักพระราชวังของอังกฤษได้มีการเชิญพระองค์ท่านเข้าร่วมพระราชพิธีดังกล่าว นะครับซึ่งที่ผ่านมาราชวงศ์อังกฤษก็มีความสัมพันธ์กับราชวงศ์ไทยเป็นอย่างดี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวฮะเกี่ยวกับ เรื่องของการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระดำเนินไปร่วมพิธีราชาภิเษก ซึ่งก็มีการปล่อยข่าวลือจากสมศักดิ์เจียมธีรสกุล สมศักดิ์ก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่างงดีทำไมหว่า นะฮะที่ มีการยกเลิกนะฮะงานพระราชพิธีฉัตรมงคลขึ้นมานะฮะซึ่งเป็นหนังสือที่ลงเมื่อ นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยระบุว่าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้งด งานพระราชพิธีฉัตรมงคลนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งเรียนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายอนุชานาคาศัยนะครับด้วยสำนักพระราชวังแจ้งว่ากำหนดพระราชพิธีพระราชกุศล นะครับ ทักษิณา นุปทานนะครับและพระราชพิธีฉัตรมงคลในวัน ที่ สองถึงสี่ พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้งด พระราชพิธีดังกล่าวใน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีการลงนามโดยเลขาธิการ คณะรัฐมนตรี นะครับ ซึ่งปรากฏว่า สมศักดิ์เนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความในเชิงเนกาทีฟบอกว่าเนี่ยสาเหตุที่เสด็จพระดำเนินไปเนี่ย นะเพราะ สมเด็จพระราชินีเนี่ยนะ พยายามที่จะ ไปรบเร้าจึงเดินทางไปร่วมงานพระราชพิธีต่อมาสมศักดิ์ก็ลบลงลบคลิปลบข้อความนี้ นะครับ แล้วก็ต่อมาก็มาโพสต์อีกบอกว่าครั้งนี้วชิราลงกรณ์ตัดสินใจเพราะเมียนะคือพระราชินีเนี่ย นะดื้อไม่คอยไม่ค่อยไม่ค่อยชอบ ไปร่วมงานแบบนี้แต่ นะ เมีย เห็นว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีจะได้ออกหน้าออกตาตั้งแต่ ราชินีมาไม่เคยออกงานแบบนี้ ทนตื้อไม่ไหวถึงขนาด งดงานฉัตรมงคลเฉียวนะซึ่งเป็นคำพูดที่สมศักดิ์ได้โพสต์ข้อความนี้ในโซเชียลมีเดีย นะครับแล้วก็ มีการเอาข้อความที่มีการชี้แจงว่างดเพราะอะไรสมศักดิ์ก็พยายามใส่ร้ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านใหม่ฮะหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนะก็ได้โพสต์ข้อความเมื่อ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับบอกว่า รับรู้ไว้นะครับแล้วอย่าดราม่ากันให้มากเหตุที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้งด พระราชพิธีฉัตรมงคลในวันที่ สองถึงสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น นะครับเพราะจะเสด็จพระดำเนินไปร่วมงานพระราชพิธี ราชาภิเษกของกษัตริย์อังกฤษพระองค์ใหม่ นะครับพระ สมเด็จพระราชาธิบดี ชาลที่สามซึ่งจะมีขึ้นที่ มหาวิหาร นะเวสต์ มินสเตอร์นะครับในวันที่ หก พฤษภาคม ก็เลยเป็นที่มาของการ งดงานฉัตรมงคลในประเทศไทย ในเชิงงานสังเคราะห์ฮะจริงไหมสมศักดิ์รู้ได้ไงนะฮะสมเด็จพระราชินีไปรบเร้าบอก อยากจะไปออกงานอย่างนี้ซึ่งสมศักดิ์นี่ เขา มีอคติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นะแล้วก็สมองข้างซ้ายเนี่ย พิการไปครึ่งซีกร่างกายก็พิการไปครึ่งซีกหลังจากเส้นเลือดฝอยในสมองแตก นะครับเขาหลบหนีนะครับไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศสเพราะดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์โดนมาตราสองหลายต่อหลายคดี และโดนพรบคอมพิวเตอร์หลายต่อหลายคดี นะครับสมศักดิ์พยายามทำตัวเองให้เหมือน อมาตรีปรีดีพนมยงค์ นะครับพยายามจะทำตัวโอ้โหเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ นะครับจริงๆแล้วสมศักดิ์ก็ได้รับทุนพระราชทาน นะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยรับพระราชทานหลายสิ่งของหลายต่อหลายครั้งจากสมเด็จพระเทพ นะครับสิ่งที่สมศักดิ์ทำ นะฮะก็คงเป็นคำตอบว่ามีอคติ แต่นะครับการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ ได้เสด็จดำเนินในนามของคนไทยในนามประมุขของไทยเนี่ยไปร่วมพิธีราชาภิเษก ถือว่าเป็นเกียรติซึ่ง สำนักพระราชวังของอังกฤษได้มีการเชิญพระองค์ท่านเข้าร่วมพระราชพิธีดังกล่าว นะครับซึ่งที่ผ่านมาราชวงศ์อังกฤษก็มีความสัมพันธ์กับราชวงศ์ไทยเป็นอย่างดี และคราวนี้นะครับก็มีการเชิญอย่างเป็นทางการพระองค์จึงยุตินะครับงานฉัตรมงคลแล้วก็ไปร่วม งานราชาภิเษกอย่างเป็นทางการซึ่งถือว่าเป็นงานมงคลและต้องเป็น สิ่งที่คนไทยควรจะปลาบปลื้มกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยซ้ำไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน